สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Yandere Simulator ใน 1980S Mode นะครับ มาในวันพุธของสัปดาห์ที่ 7 นะ เป็นส่วนต่อของ EP 6 ของ I แล้วก็สัปดาห์ที่ 7 บางส่วนที่ผมลงไปนะ ซึ่งในการเตรียมไปครั้งนี้คือผมจะเอาคอนดอมหรือถุงยางไปนะ โอเคเดี๋ยวตัดไปที่โรงเรียนกันเลยนะครับทุกคน แล้วก็ผมลืมบอกนะถ้าไอ้ตังเหลือขนาดนั้นเพราะว่า ไปซื้อของมาแค่นั้นแหละ โอเคตัดแล้วนะ3 2 1
เย็นเภสัช จะปลาแท้ตราปลาบึก
โอเคมาต่อกันในมาต่อเลยมา ว้าว ผม I'm sorry ที่เกมมันกระตุกโอเคนะ โอ้ลืมบอกเลยนะว่าผมเพิ่งมาเปลี่ยนเพิ่งมาอัปเดตผมอัปเดตแล้วนะ แล้วดูท่าลูกพี่สีเวอร์เลยนู่นอะ แต่อย่างน้อยคลิปที่แล้วอะลุงคิวโทก็ไม่ทำอะไรกับฉัน
ข้าวด้วยปะคะ
ยัง
เดี๋ยวอ่านหนังสือเลยนะ
ครับ
ไปดู
อาบน้ำเสร็จนะ
ตอนนี้ก็ ฝนลงหนัก
โอเค
คลื่นลมในทะเล
ต่อ
แรงเหลือเกิน
ช่างมันเมื่อกี้
ออกเรือไปหาปลานะครับถูกคลื่นซัดทำให้เรือล่ม โชคดีมีเรือ
ต่อมาก็ขออะไรอย่างนึงแล้วกันนะโอเคขอบคุณ โอเคแล้วก็ what the hell ดึงดึงดึง ดึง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  เออเออ เออเออเอา นางไม่มาตาย แล้ว อยู่ไหน ก่อน ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบขอบคุณรีบเดินอย่ามั่นขอบคุณ อย่าสาระเนค่ะ กูไปแล้วฉันไปแล้วจ้า ว่าเส้นไปเสียวมากเลยเดินท่า เสียวๆแบบนั้นกับเขาเลยเหรอวะเนี่ย Oh my god what the fuck อุ้ย โทษที I'm sorry I can't
แจ้งให้รู้นี่แกคงจะแปลกใจอาจจะคิดว่า
ตึง
ตาย
อืม
อยู่กลางทะเลขนาดนี้เรือมาช่วยทันได้ยังไง
อื
ผ่านมาพอดีนะฮะโชคดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับเกือบหมดแรงแล้วนะครับมีแผ่นไม้กับแกลลอนเนี่ยให้เกาะลอยอยู่ฮะ
ม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นางกำลังเดินมั่นไปอยู่
ถูกเรือ
มั่นอยู่
ลำเนี่ยไปช่วยไว้ได้เหมือนกันนะครับ
That's so impressive.
เตรียมตัวอ่านหนังสือได้แล้วพี่
ในเรือบอกว่า
เหลืออีก3 ชั่วโมง ไปหาห้องหนังสือไปปิดคอม
คน
เดี๋ยวไปโอเคนะ
ช่วย
เตรียมในห้องเลยห้องเลย
แป๊บ
แต่เรือที่เข้าไปเนี่ยไปช่วยเนี่ย
หนึ่ง โอเคอันดับแรกขอถ่ายปกก่อนแอะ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  โอเคขอบคุณ
มาพอดีคลื่นลมแรง
แล้วก็
กำลังรีบขับเรือ จะไปหลบคลื่นลมแถว
Oh yeah,
ห่างจาก
thank you.
ประมาณ3 กิโลนะฮะ แล้วก็เห็นเรือประมงอีกลำ
Quick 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 quick
ก็เลยเข้าไปถาม ก็พบว่าเขาบอกเนี่ยมีเรือประมงเนี่ยล่มอยู่
คอนสตราแบนคอนดอมขอบคุณ
ก็เลยอาสาช่วยตามหานะฮะ แล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้ก็ช่วยมาได้
ที่แจ้งให้ทราบ อันนะ
คุณพี่แกก็บอกโอ้โห ใครแจ้งเนี่ยรู้ได้ยังไง
ไปหาอาจารย์ใหญ่การ
ส่วนสามีอ่ะ
โค
นี่อันนี้เรือของ
Can I help you?
ต่อมาก็ผมขอถ่ายไว้ก่อนนะ
นี่นะที่ล่ม ส่วนสามีในอีกลำ
ว่าผม report เรื่องอะไรไปแล้วบ้าง
ได้แล้วก็ช่วยมาได้จนปลอดภัยนะฮะปลอดภัยทั้งคู่นะครับ
โอเคขอบคุณ
สตูลนะครับได้ประกาศเตือนนะฮะช่วงนี้ให้เตรียมเรือ
คอนดอม report เลยจ้า
มีพายุฝนถล่มหนักนะครับ
เย่
ทะเลก็แรงมากนะฮะ
ต่อไปก็เข้าเรียนเข้าเรียน
ประชาชนเสียหายไปหลายหลัง
แล้วก็เข้าเรียน แค่นั้นแหละ
เป็นผ่านทั้งถนนแล้วก็
แป๊บนึงนะ ผมขอแอบไปส่องอะไรกับชมรมไอ้นี่ก่อนนะ
ตูนก็ออกไป
เผื่อมัน
ทางทะเลนี่ก็ควรงดออกจากฝั่งนะฮะ เพราะว่าอาจถูกคลื่น
เผื่อมันอ่านหนังสือได้ เออ
ก่อนหน้านี้ก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยก็เพิ่งมีเรือล่มไปหนึ่งลำแต่ตำรวจ
อะไรเนี่ย
ไปกัน3 คน
สภาพลอยได้ด้วยนะ เออ เกมเลิศเกิน
คุณผู้ชม
ฉันรู้สึกฉันเริ่มงงกับเกมนี้มากเลยนะเนี่ย
เรื่องราวที่น่าสนใจจากสภากรุงเทพมหานครกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่เขตประเวศเขตนี้ได้ขึ้นชื่อว่ามีการจัดการน้ำได้ดีค่ะ
เยอะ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 
ให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำมีสถานีสูบน้ำระบายน้ำไปตามคลองต่างๆ
เข้าเรียน
อย่างเป็นระบบนะคะ
biology
และยังมีคลองน้ำสำคัญที่เป็นคลองน้ำประวัติศาสตร์ที่ท่านสกขวัญใจประชาชนอย่างสกธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลสกเขตประเวศจะพาเราไปลงพื้นที่ในวันนี้ค่ะ
แค่นี้ ก็ โก โก โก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  โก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 
ไปเตรียมตัวจะกระโดดตาวันทั้งวัน
เขตประเวศ
เฮ็ด
เขตที่มีมนต์เสน่ห์มาช้านาน
โอเค ต่อ
มีแหล่งท่องเที่ยวเก่าแก่ย่านชุมชนหลายชุมชน
นี่ก็
การพัฒนาเขตประเวศก็ไม่เป็นสองรองเขตอื่นๆ
โอเค 60%
กัน
ผมธนวัฒน์เชิดชู
เย่
สกเขตประเวศนะครับ เขตประเวศยังมีปัญหาอีกมากที่ต้องช่วยกันแก้ไขนะครับพี่น้องประชาชนถ้ามี
ตึงตึงโอเคมา
สามารถที่จะติดต่อมาทางผมได้เลยนะครับ
โอเย
แก้ไขปัญ่หาเรื่องน้ำในชุมชนและถนน
เสร็จแล้ว วันพุธก็ประมาณนี้แหละ
เขตประเวศนี้
เท่าที่ก็
วันนี้ทางสกธนวัฒน์ได้ตั้ง
ขอไม่อธิบายแล้วกัน มันก็มีแค่นี้แหละจริงๆ
เพื่อเป็นการพัฒนาช่วยบรรเทาและยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน
เป็นไงบ้างครับถนนตอนนี้
โอ้ดีมากเลยค่ะก่อนลำบากมากน้ำท่วมเด็กไปโรงเรียน
ผมดูทรงแล้วแหละว่าสัปดาห์นี้น่าจะทำทันอะ
ไม่นานนี้ก็คือทางสำนักงานเขตได้จัดสรรงบประมาณลงมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน นอกจากจะทำให้สะดวกสบายขึ้นก็เป็นการยกระดับชีวิต
ฟึบ
คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนนี้ด้วยครับ
เขตประเวศแห่งนี้ยังให้ความสำคัญเรื่องสถานีสูบน้ำ
ปึ้ ง
เพราะเป็นชุมชนจุดศูนย์กลางที่ได้รับผลกระทบเรื่องน้ำจากพื้นที่ใกล้เคียง
ปึ้ง ปึ้
แห่งนี้ก็คือสถานีสูบน้ำคลองอาจารย์พรนะครับ
ง
ซึ่งจะเป็นคลองที่รับน้ำในหมู่บ้านทุ่งเศรษฐีและมหาวิทยาลัยหลักสองทั้งหมดนี้นะครับ
ปึ้ ง ขอบคุณ กลับบ้านแค่นั้นแหละ
เกิดขึ้นคือตรงนี้มันมี
จบ ว้าย
ที่มันมาบรรจบกันตรงนี้ที่เป็น
ลืมเลยเซ็นเซอร์ไปซะด้วย
ก็คือจะ มีประตูน้ำตรงคลองแถวตัวหนึ่ง
I'm sorry ก็
ตรงนั้นที่เราเห็นกลุ่มของอาจารย์พร
ตัดไปที่บ้านเลยละกัน
ก็เริ่มใหม่ๆคืออยากให้
ตอนนี้ก็จบของส่วนวันพุธไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำของ วันไอ เอ หรือจะอ่านมังงะดี ขออ่านมังงะดีกว่า 50 you would you 32% Oh my god would you like to read 50%เออ ก็ได้ อยู่แหละ อันนี้อาหารก็ได้ <laughs> ครับ
ฉลองสอบเสร็จนี่ทำอะไรนะ
เล่นเกมครับ แล้วก็อัดคลิปครับ
เปิดคลิปอะไรอ่ะ
ลง YouTube ครับ บอกแค่นี้พอ
ยูทูบอะไรอ่ะ
ช่างเถอะ
เยอะไหมเราอ่ะ
ครับ ต่อมาก็ วันนี้เราจะไม่เตรียมอะไรไป แต่เปล่าครับ จะเอาเป็น ขอคิดก่อน เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวไปดูเอาเองนะ ผมจะทำวิธีอะไรก็ โอเคนะ ตัดไปที่โรงเรียนแล้วกันนะ ไป โอเค มากันในวันนี้เลยนะทุกคนมาเริ่ม ของวันพฤหัส คือผมลืมบอกนะ นี่ผมไม่ได้ใส่กางเกงในวิ่งเร็ว ไม่ได้ใส่เลย อันนี้ผมพูดเรื่องจริง ไม่ได้โม้เลยนะ ไม่โม้จริงๆ เดี๋ยวผมให้ดู stat ด้วยแล้วกันนะ เผื่อไม่เชื่อ อยู่ไหนวะ นี่เลย Physical 5 เลย Biology ช่างหัวมัน เป้าคือ Biology มันไม่ค่อยจำเป็นนะสำหรับผม ต่อมาก็ ผมจะเอาเป็นนางขโมยของแล้วกัน ถ้าผมรอบนี้ผมจะเลือกเป็นนางขโมยของกับกล่าวหานางโดยว่า นางนั้นมันขี้ขโมยไงล่ะ โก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  ต่อไปก็ไปเอาส่วน ไม่มีใครเห็นนะ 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 เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะ เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะ โอ้โห สภาพ แม่เจ้า สภาเดินตรวจ มีคนตรงนี้อีกคำด้วย เลิศเกินไปไหม ฟอ คนไม่เกิด เย่กิ๊กกิ๊กเสร็จแล้ว ก็รออาจารย์ออกให้หมดก่อน ผมว่ารออาจารย์ออกหมดผมว่าน่าจะดีกว่านะโอเค เอ้ยจังหวะเสี่ยงอันตราย เอาเป็นไอคิติ เฮ้ยเกือบไปแล้ว มันเป็นจังหวัดที่สยองขวัญนะสำหรับผมเมื่อกี้อะ ซึ่งในรอบตอนนี้คือผมอาจจะเน้นเรื่องการอ่านมังงะนะเพราะว่าอยากค่าอัพค่า selection อะ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ตอนนี้นางอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนางกำลังขึ้นมา ขออะไรอย่างนึง ไปเขียนจดหมายรักหาผู้ชายดีกว่า ไปว่าฉันเพิ่งใช้ชื่อขอไปขนาดนั้นเลยว่า ตายแล้ว ระหว่างนี้นะฉันก็จะเร่งเวลานะคะ รุ่นพี่มาอย่างโอเคขอบคุณ ฟลอป ดูซิกี่เปอร์เซ็นต์ โห71เลิศเกิน โอเคตอนนี้มัน71เรียบร้อย ที่จริงถ้าตอนแรกเนี่ยคือภาษานี้คือแบบ ความจำเป็นอยู่ไหนไม่มีเลย เพราะว่าแบบถ้าเป็นภาษาจริงๆในตอนสมัยก่อนนี่คือแบบความจำเป็นอยู่ไหนไม่มีความจำเป็น ต่อมาเราจะมาฟ้องเรื่อง นางขโมยของค่ะ ยายนี่มันขโมยของ <laughs> เสียงฉันนี่คือมั่นมาก ครูคะ ยายเทกลมมันขี้ขโมยค่ะ
Can I help you? Is that
ขอบคุณค่ะ ต่อไปก็ อยากรู้จริงๆว่าชมรมถ่ายรูปเนี่ยมันอ่านมังงะได้ไหมเนี่ยว่าเฉพาะ1980นะอันนี้อยากรู้เฉยๆ What the เดี๋ยวจอยดิ โย อ๋อไม่มีอ่านไม่ได้อ่ะนอย โอ๊ยอันนี้อ่านได้ไหม จอย อันนี้โอ้โห ทุกคนผมลืมบอกนะเผื่อใครจะไอ้นี่ใครจะนินทาแบบ หนักหน่วงเนี่ยอันนี้ได้ แต่ผมขอไม่ใช้แล้วกันนะเพราะว่าขี้เกียจ ผมจะเอาเป็นค่า psychology อย่างเดียวเลยแล้วกันนะ น้ำเล็ดเอ้ยเอ seduction ป่าวะเออน่าจะ seduction บูโดพวกพี่บูโดสุดเสียวอันนี้ชมรมดนตรีเพิ่ม อะไรนะ เพิ่มค่า reputation ได้โอ้โหฉันรู้สึกเพิ่มมาเยอะมาก Hello there อยากรู้คืออยากเข้านะอยากนักเรียนอยากเข้าอยู่นะแต่ไม่เป็นไรหรอก โอเค โอเคแจ้งครูเรียบร้อยก็เข้าเรียนมันๆ คือสัปดาห์นี้เราต้องห้ามขาดเรียนด้วยนะลืมบอก อ่ะปึ้ง คำสั่นปึ้ง มานางถูกเรียกไปหาอาจารย์ อาจารย์ในแนว
I'm not the one who did this!
ปึ้ง 80%
I would never steal from anyone!
โอ้ยเสียดายแอบน้อยนะที่ทำได้แค่วันละครั้งอ่ะ อันนี้น้อยจริงด้วยนะ ไม่ได้มวนไม่ได้ตอเลยนะเนี่ย ตึงตึงตึงดึง โอเค เขาเรียนต่อแบบมันๆค่ะ Biology ปุส โอเคก็จะแรง5แล้วรู้ทรงว่าสัปดาห์นี้น่าจะทำถึงแรง5แหละ Biology เนี่ย
อ่ะไม่หาอะไรกินอ่ะลูก
ตอนนี้ไม่ครับ
แวะเว้นได้ไหมตรงเนี้ย
ครับ
ทางนี้คือแวะเปล่า
แวะครับ
แล้วซื้ออะไรกินอ่ะไม่เห็นเลย
มาม่าอุ้ยชีส2ขวด จบนะครับ
หนูกินหมดเลยเหรอ
เปล่ามาม่ามีต้องเป็นคนผู้ช่วยด้วยเย่เย่
แล้วไอชีส2 ขวดอ่ะ
ก็กินไปเลย1ขวด
แล้วอีกขวดนึงอ่ะ
ก็ แช่ไปแล้วแช่ตู้เย็นครับ
แล้วทำไมแม่ถึงซื้อโออิชิ2 ขวด
ว้า ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นจริงๆไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น โอเคขอบคุณ ทำเล่นๆนะแค่ดึงเฉยๆไม่มีอะไรเล่น每日如上床，所行学上，阿西在那是三四四四八二三 U V I 你 U V U จีนว่า ต่อมาก็ Windows G แล้วก็ตัดไปที่บ้านนะครับทุกคนไป โอเคก็วันพฤหัสก็แค่นั้นแหละ มันงาขอบคุณ ต่อไปก็ขโมยกระดาษข้อสอบไปใส่ในกระเป๋าของนางเพื่อกล่าวหาว่า นางขี้โกง อ่ะนะ แล้วทำไมฉันต้องทำเสียงสูงด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> ดึงดึงดึง ดึงดึง โอเคก็ถามว่าจะไปทำอะไรก็ขอไปซื้อของแป๊บ What the hell เบโตโกเบจือโกเบสือจูช่างช่วง I like it, I want it, I got it. Thank you. คือที่ตังมาเหลือเนี่ยซื้อไว้ นี่คืออันเนี้ยไม่ใช่คือผมไม่อ่านอันนี้นะผมอ่านอีกช่วงนี้แหละ ว้าวมี hair salon ด้วย Liquor store ร้านขายกกน ต่อไปก็ ไปที่รอโรงเรียนเลยแล้วกันนะ ไปตัดไปละ คือไม่โอเค มากันต่อกับวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่7แบบเหรอ Let's go ไอโยหยุดเกมบาร์แกออกก่อน
รีดผ้า
Selection แรง1แล้วเย่ ก็
หรือว่าเดี๋ยวแม่มารีดผ้าเองดี ลิงสองลิงพอแล้วเลย
ต่อมาอันดับแรกเราก็จะไปเอาแอมโมเนียมก่อนอันดับแรกมันอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ <laughs> ฉันเริ่มงงทางอะ ข้อเสียของผมบางครั้งก็คือผมเป็นพวกหลงทางนะแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ว่าผมไปติดนิสัยหลงทางมาจากไหนนะ คือบางครั้งจำแมปไม่ได้ด้วยไง คือจำแผนที่ของไอเกมนี้ไม่ค่อยได้ด้วยไงบางครั้งอะ แต่เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยว ผมก็พอจำได้และแผนที่แมป อุ้ยแผนที่ของไอเกมนี้ก็พอจำตอนนี้เริ่มจำตอนนี้จำได้แล้ว ตอนนี้เริ่มไปถูกแล้ว เริ่มถูกแล้ว เย่ใช่อันนี้ผมมาคราฟสติงแบบอันนี้มาราคาลูกเมดนะ ถ้าถามว่าคราฟมาทำไมก็ เอาไปหย่อนอะ แค่นั้นแหละ คือผมไม่อยากพูดเยอะไงก็เลยนั่นแหละ ตรงไหนโน่ตรงนู้น นู่นใช่แหละ นี่ฉันตอนแรกนี่คือกะจะไม่เปิดลายเส้นนะเนี่ยแต่เพราะว่ามันเดี๋ยวมันน่าจะแหลกแต่โอเคไม่ค่อยแหลกแล้ว คือที่จริงผมเปิดแบบนี้จนชินแล้วด้วยซ้ำเนี่ย เฮ้เฮ้โอ้โห ฟึบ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  อ่ะเจ็บ ปัง ตื้อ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 อ๋อทางนี้ อ๋อมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ต่อไปก็ คุยขยะหาเศษอาหาร คุยทุกวันประทังชีวะ ทำไมฉันคิดอะไรอยู่เนี่ยอะไรฉันคิดอะไรอยู่ไม่มี โอเคเส้นไปสุดเสียวกำลังขึ้นมา แล้วอันดับแรกฉันจะไปวางของขวัญให้กับนางก่อนเลย นางเซนไปเซลกี แล้วก็ เล็งเวลาแบบมันๆ แบบให้รุ่นพี่สุดเสียวมาเห็น
Are you
คือหนึ่งอย่างคือผมไปติดคำแบบนี้มานานมากเลยนะ
okay?
ดูซิเพิ่มมาเท่าไหร่ โอ้โห บวก83 What the คำอันนี้คือผมเซ็นเซอร์นะ ลืมบอก บ้ากลัวโดนยูทูบมันด่าฉันเนี่ย กลัวมันทำให้ฉันติด ไม่บอกสีดีกว่า Contraband answer sheet yes sir นั่นเราจะไปฟ้องครูกันนะคะ กับอาจารย์แนะแนว คิดก่อนนะ อย่าคิดลึก อย่าคิดลึก อย่าคิดลึก
What can I help you with?
รู้ไหมคะ ว่านางเทโกะอ่ะ
That's a bold claim.
มันขี้โกงค่ะดูแล มันคือสาเหตุทำไมนางนั่นมันได้คะแนนเต็ม ทุกวิชานะ มันก็เปิดไม่ได้เลยไง ก็เข้าเรียนแบบสเลแล้วกันนะสเล ที่จริงอ่ะเอาถึงแค่แรง5ก็แค่นี้พอแล้ว คือที่จริงผมอยากพูด ว่าอย่างนี้นะ
What's this inside of your desk? An answer sheet! You're cheating!
คืออยากเอาจริงๆก็อยากไอ้นี่อยู่นะ
Unacceptable!
I don't know why something like this was in my desk.
ไอ อยาก ฆ่านางทิ้งเลย
Come with me.
เดี๋ยวเกม บั๊ก
Obviously, we need to have a long talk about the kind of behavior that will not be tolerated at this school.
เลิศเกิน และนางก็ถูกไล่ออกแบบเต็มแม็กซิมัม
That's it. I've given you enough second chances.
นางไม่ให้ โอกาสแล้วนะนางให้แค่ 4 ครั้งแล้วครั้ง
You have repeatedly broken school rules and ignored every
ที่ 5นี่คือ bye bye
No! Please, don't do this!
นี่ปึ้ง คำสั่งปึ้ง Rival Expel ศัตรูหัวใจถูกไล่ออก ที่จริงอีวิธีนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ก็ไม่อยากทำอยู่เหมือนกันนะ เพราะที่จริงมันแหลกไง แล้วมันเสียเวลาด้วยนะจริงๆอะ คือผมลืมบอกนะ คือในคลิปกับใน ชีวิตจริงเนี่ย คือผมจะบอกให้นะ ในชีวิตจริงทำคลิปนี่คือแบบนานมากนะ บาง อย่างเช่นไอคลิปสัปดาห์ที่1เนี่ย น่าจะทำเป็นชั่วโมงแน่ๆ ผมลืม อันนี้ผมพูดจริงๆนะ มันอาจน่ามันเพราะว่าผมนับดูแล้วน่าจะเป็นชั่วโมงอะ ถามว่าตอนนี้จะทำอะไรก็ไปโดดเรียนไง แห่แอแห่เหรอ เออว่ะฉันไม่โดดเรียนดีกว่า ถามว่าจะทำอะไรก็ไม่มีอะไรทำแล้ว ตอนนี้ก็ไปยั่วเพศอย่างเดียวตอนนี้ สวัสดีจ้าพ่อหนุ่ม ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรดีวะ เด็กนายคนนี้ก็ seduction bonus นี่ไป อย่าสมาร์ท oh my god ไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับ อะไรเดีย ไม่ชอบวิทย์หรอก เราถูกด้วย อันนี้ก็ เนี่ยเหรอ เอ้า what the hell คือเกมนี้สำหรับฉันนี่คือเดาใจยากมาก หนึ่งอย่างคือผมไม่ค่อยชอบเดาใจไง มันยาก คือผมไม่ชอบเดาใจชาวบ้านนะ เปล่า เดาแล้วมันน่าจะผิดด้วยไง มีบางครั้งมีโอกาสผิดอยู่ ไม่ค่อยก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยชอบมาเดาใจพวกนี้อีนางพวกอีพวกนี้หรอก จริงๆ อ๋อนางนี่ขอเป็น language smart splash ชมไปเรื่อยนะ ฉันชอบชมนะ ไม่มีอะไรหรอก โอ้โห 487.86 ตังค์นี่คือฉันเหลือเยอะไหมวะ เอ้ยช่างมันเถอะ แม้ฉันจะเป็นเลียวบัตรคนที่เป็นกลายเป็นคนจนไปแล้วก็เถอะตอนนี้ แต่ก็ได้เวลา ตัดไปที่บ้านกันแล้วนะคะ ไป ตัดกันไปที่บ้านกันเลยนะคะ Let's go โอเค จบสัปดาห์ที่ 7 แบบเลิศๆมันๆนะคะ แบบฟอบๆนะครับ ปึ้ง
Yamato Nadeshiko.
ยามาโตะนาเดชิโกะ
It's a phrase that refers to the traditional Japanese concept of the ideal woman.
คือเป็น ผู้หญิงในฝันของ วัฒนธรรมญี่ปุ่นหลายๆคนเลยเหรอ
A woman who is pure and feminine,
ซึ่ง woman is <laughs> อันนี้ไม่รู้
gentle, graceful,
graceful humble patient
humble, meek, keep the house clean,
โอ้โห คือแบบ
bear lots of children,
ต้องปฏิบัติ ให้กับสามีแบบไม่โต้เถียงอะไรเลยเหรอ
respect your husband no matter what, know your place.
โอ้โห
Yamato, it's often said that it's rare, but
ซึ่งมีคน คล้ายๆกันก็คือ
there's one girl at Academy
ยายโคมาเกิล ยายไม่ใส่กางเกงนอนนั่นเอง
who fits that description perfectly.
โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมไปส่องกางเกงนอนให้นะ เดี๋ยวผมไปคอย เดี๋ยวค่อยไปส่องให้ อ่ะนะ
The most popular, even my son. Well, I like to stain her perfect.
บริการพิเศษเดี๋ยวผมไปส่องกางเกงในน้องให้ ว่านะน้องอะใส่กางเกงในจริงไหม เพราะเดี๋ยวถ้าผมจะได้รู้ว่านางอะจริงหรือเค้ก ถ้านางไม่ใส่ก็นางเป็นเค้ก นางคือเค้ก สแม็ก โคโคกาโคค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 าโคโคโคกาโคกาโค ดูซิเป็นไงฮะฮะเดี๋ยวไล่ออกไปเลยโคก ทุกคนเผื่อไม่รู้นะทำไมผมมี38คนได้เพราะว่า ไปเพิ่มเพื่อนมาเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ต่อมาก็ มางานหน่อยแล้วกัน1 E A E selection 2ไปเลย เฮ้ยทำพับทำให้ดูด้วยแล้วกันนะ เห็นผมไม่ทำเลยไง ตึงดึงดึงดึง ตึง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 ดึงฮะ โอเค ส่วนสถามว่า stat ตอนนี้เป็นไงบ้างก็ selection 2จ้า แค่นั้นแหละ ก็ ขอจบสัปดาห์ที่ 7 เพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ bye bye นะจ๊ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye จบที